ได้ปะ ที่จับไปก่อน โอ้โห
เจ็บเหรอ
นี่ไม่นี่เสียงนุกนิกแต่เสียงเพลงเสียงไอ้นี่เขา
อันไหนวะไม่ได้ฟัง ที่ร้องสวนนะไม่ใช่
ใครร้องกับใครอ่ะคริสติน่าร้องคนเดียวใช่ไหม
แต่เขาเหมือนแบบอัดหลายรอบไงอัดหลายรอบแล้วประสานหลายลาย
อ๋อหลายลาย
เฮ้ยมาลงน้ำหมดเลยเฮ้ย ไม่ผ่านละ โอ้โห
ฟันคุดก็ขึ้นขาก็เจ็บจะเอาอะไรกับชีวิตกู
วันนี้เลยเหรอ
สงสัยใกล้จะเบญจเพสแล้วเคราะห์ต้องมาช่วงประมาณเราๆนี้ใช่ไหม
เอ้ยบ้าไม่หรอก
ไม่จริงๆก็ เพื่อนเจ้เคยพูด
ไม่รู้แต่ช่วงนี้ไม่ใช่หรอก
ไม่เขาบอกว่า แบบมันจะถ้
ถ้าไม่ดีไปเลยก็ร้ายเลย
าเกิดสมมติว่าไม่แรงใช่ป่ะมันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยเรื่อย
อืม
ๆแต่จะไม่แรงนะแต่จะไม่จะแบบแต่ถ้าบางคนอ่ะที่แบบ ไม่โดนอย่างเงี้ยก็คือจะแรงไปเรื่อยๆจะแรงมากอ่ะ แต่ก็บางคนก็ไม่มีก็มีไม่เกิดตอน35ก็มี
โอเคปะ
เฮ้
แต่ปวดดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ปวด
นี่ห่อเสร็จเดี๋ยวเอาไปอบใช่ปะ
ไม่ได้ไก่
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ใบตองเหรอ
ไม่ห่วงเหรอ
ฮะ
ไม่ห่วงไปใยแม่เลยเหรอ
ห่ วง
เท้าดำมากเลย ก่อนนอนล้างเท้าเดี๋ยวพันให้ใหม่
ไม่
นิสัยไม่ดี
ทำไมโกรธฟันเป็นแผงเลยอะ
ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าการทำดีนั้น ไม่ได้มีผลใดๆทั้งสิ้น
การทำดีของแอนนั้น
ไม่ได้มีผลใดๆทั้งสิ้นนั้น
นี่รัดจนใส่กางเกงไม่ได้แล้วเนี่ย จะถอดเลย
ไม่ยาวจบ
หมอให้ยาวจังวะ
ก็ เอามาตั้งนาน
พันชั่วโมงหนึ่งยังไม่จบ
เมื่อไหร่จะหมด พันนาน พันนานแล้วเนี่ย เริ่มอยากจะบ่นเหมือนกัน
แต่สงสารนะ
โอ๊ย นี่ก็แบบบางคนก็เมื่อยไง
ใหญ่จังวะ ปวด โอเค
From the strong, for a friend, for a love to keep me safe and warm. I turn to you for the strength to be strong, for the will to carry on, for everything that you, for everything you do, I turn to you, yeah. When I lose the will to win, I just reach for you and I can reach the sky again. I can do anything for the strength to feel my blessing. 'Cause your love is fine to me, yeah. And when I need a friend, you're always on my side. Giving me a friend, taking me through the night. The night. Giving me a friend, taking me through. <clears throat> จ๋า จ้า